สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับ คลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับรายการมวยไทย7สีครับ สำหรับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายนครับ 2565 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับก็ยังเป็นการจัดการแข่งขันในระบบปิดเช่นเคยครับสำหรับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับ พักยก24นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำ10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากก็ด้วยครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1เลยครับคู่เปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่22ครับในสาย B นะครับเพชรเอกใต้เพชรบุรีนะครับพบกับเวนอมลักกี้บันเทิงครับในพิกัดน้ำหนัก116ปอนด์ครับเพชรเอกใต้เพชรบุรีนะครับนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับฝีมือครบเครื่องนะครับมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวานะครับวงในปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรเอกครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับไปกับสิงห์ฉลามสพงษ์อมรครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นเวนอมลักกี้บันเทิงครับหรือว่าเจ้าประตักมงคลซินวีมวยไทยนะครับนักชกวัย17 ปีครับจากจังหวัดสงขลานะครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับสำหรับเจ้าเวนอมนะครับเป็นมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับอาวุธหนักแรงครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรเลยนะเป็นมวยคนจัดนะครับสำหรับเจ้าเวนอมครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนสเตฟานเลขามาน้อยครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่2นะครับใครแพ้นี่ตกรอบทันที ก็ฝีมือกับฝีมือนะสำหรับมวยคู่นี้ครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมยังชอบไปที่ทางด้านของเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงครับหรือว่าเจ้าประตักมงคลลักกี้บันเทิงนะครับจังหวะฝีมือจัดกว่านะครับมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับทีต่อทีดูคมกว่านะครับในทีมงานคนจัดนะครับน่าเชื่อบรรยากาศเนี่ยมองว่าดีกว่านะครับล่าสุดนี่ชกไว้ดีมากนะสำหรับเจ้าประตักมงคลนะครับ ก็ไฟแรกในมวยรอบก็ไม่ได้ชกนะสำหรับเจ้าเวนอมหรือว่าเจ้าประตักมงคลนะครับก็ได้ปรับแพ้ไปนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตกรอบนะครับวันนี้มาเจอกับทางด้านของเพชรเอกนะครับผมมองว่าดูดีกว่านะครับออกชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของเพชรเอกใต้เพชรบุรีไปได้นะครับ มาดูกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 ครับในสาย B นะครับฤทธิชัยโปรมวยไทยหัวหินนะครับพบกับสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรครับในพิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ครับมาดูกันที่มุมแดงครับฤทธิชัยโปรมวยไทยหัวหินครับนักชกวัย 20 ปีนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับสำหรับฤทธิชัยนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับขวางเสียบขวางแทงนะครับครบเครื่องนะสำหรับฤทธิชัยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็ชนะคะแนนอุ้ยเสี่ยวป้อครับโรงเรียนกีฬาลำปางที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นสิงห์ฉลามสพงษ์อมรครับหรือว่าฉลามขาวสพงษ์อมรนะครับนักชกวัย 19 ปีครับจากนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นมวยเข่าครับสำหรับฐานะของสิงห์ฉลามนะครับประเภทเปิดเกมครับปั้มตีวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวงนอกเตะต่อยรุนแรงครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สพงษ์อมรครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนเพชรเอกใต้เพชรบุรีครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายทันทีนะครับใครแพ้ก็จะไปเจอกับผู้ชนะในคู่ที่1นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับ เบื้องต้นครับผมยังชอบไปที่ทางด้านของสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรนะครับผมมองว่าสิงห์ฉลามในสภาพร่างกายดีกว่านะครับทีต่อทีโดนต่อโดนดูแข็งแกร่งกว่านะครับโดยเฉพาะวงในนี่ดีกว่าแน่นอนนะครับทีต่อทีท้ายๆนะครับถ้าต้นหดนี่ดีกว่านะครับไปปลายผมว่าวันนี้น่าจะเบียดแสงชนะได้นะครับออกเจ้าไปที่สิงห์ฉลามสอพงษ์อมรครับวันนี้จะเอาชนะแต่ของฤทธิชัยโปรมวยไทยหัวหินไปได้นะครับ มาดูกันที่คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับสิงห์สอโชคมีชัยนะครับพบกับเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับในพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับสิงห์สอโชคมีชัยครับหรือว่าเจ้าสิงหาเล็กสอโชคมีชัยนะครับนักชกวัย 19 ปีครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องครับสลับสิงห์นะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวาครับหมัดสวนศอกสวนอันตรายนะครับอาวุธหลากหลายครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนนลูกช้างเพชรสมนึกครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับหรือว่าเจ้าเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยนะครับนักชกวัย 19 ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับสำหรับเพชรสังวานครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมครับเดินเสียบเดินแทงนะครับศอกสับศอกฟันอันตรายครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมานกามินครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับให้กับภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทหลักเหลี่ยมฝีมือสมองมวยนะครับก็ต้องอยู่ที่มุมแดงครับเจ้าสิงห์นะครับประเภทเชิงไม่สนเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกนะครับก็ต้องอยู่ที่มุมน้ำเงินครับเจ้าเพชรสังวานนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นนะครับผมยังชอบไปที่ฐานะของสิงห์สอโชคมีชัย นะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยไอคิวมวยดีกว่านะครับเตะขวาต่อยขวานะครับซ้ายหน้าเตะทีบนะครับทีต่อทีดูพลิ้วกว่านะครับช่วงหลังๆในสภาพร่างกายดีมากนะครับค่ายมวยสอโชคมีชัยครับช่วงนี้กำลังมาแรงด้วยนะครับ ออกชอบไปที่สิงห์สอโชคมีชัยนะครับทีต่อทีไวกว่านะครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะธนาของเพชรสังวานสอสมานกามินไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการครับออกชอบไปที่สิงห์สอโชคมีชัยนะครับ ก่อนไปดูคู่เอกนำรายการครับก็ขอฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนหมัดมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยพักยกนะครับราคาต่อรองมาตรฐานนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับสามารถออกตัวบังทุนได้นะครับขั้นต่ำ10 บาทครับอยู่ที่ไหนก็เล่นได้นะครับราคาส่งตรงจากเวทีนะครับแนะนำให้เป็นพักยก24นะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันก่อนได้ครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกที่มาแรงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากก็ด้วยครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่4แล้วครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับโฟกัสแอสสันป่าตองนะครับพบกับดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับในพิกัดน้ำหนัก127 ปอนด์ครับโฟกัสแอสสันป่าตองครับหรือว่าเจ้าโฟกัสรักชาตินะครับนักชกวัย18 ปีครับจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับสำหรับเจ้าโฟกัสนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับซ้ายจัดจ้านมากนะครับหมัดศอกคมครับอาวุธหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมสองมวย IQ มวยดีนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่แอสสันป่าตองครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนคัมแบ็กทีเฮียยุทธนาครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ครับหรือว่าเจ้าดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับนักชกวัย 25 ปีครับจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องครับสำหรับดีเซลน้อยนะครับเตะขวาต่อยขวาครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับหมัดศอกแรงครบเครื่องเลยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะสำหรับดีเซลน้อยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกที่3ครับวินมรณบัณฑิตครับที่เวทีมวยตะวันนานะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ซ้ายกับขวานะเจ้าโฟกัสนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับในขณะที่ดีเซลน้อยนี่เป็นมวยขวานะครับประเภทจังหวะฝีมือครับซ้ายจัดจ้านเนี่ยอยู่ที่โฟกัสเลยนะครับประเภทรุ่นพี่นะครับมีนอกมีในแข็งแกร่งแข็งแรงครบเครื่องเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ดีเซลน้อยนะครับไฟล่าสุดนี่ถือว่าโหดมากนะดีเซลน้อยนะครับเป็นไฟที่กลับมาหายใจไฟแรกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมยังชอบไปที่ทางด้านของเจ้าโฟกัสแอสสันป่าตอง นะครับสายจัดจ้านมากครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับที่ต่อที่ดูแม่นกว่านะศอกนี่คมมากนะครับที่ระยะประชิดนี่ศอกอันตรายมากนะครับทีต่อทีดูมีลูกเก๋านะสำหรับเจ้าโฟกัสนะครับเด็กกำลังสดกำลังห้าวด้วยนะครับชกที่เวทีมวยช่อง7สีนี่จะชกดีเป็นพิเศษนะสำหรับเจ้าโฟกัสนะครับช่วงหลังๆนี่มาชกที่ช่อง7นี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนตัวก็ยังชอบไปที่รุ่นน้องอยู่นะครับออกชอบไปที่โฟกัสแอสสันป่าตองครับฝีมือจัดนะครับทางมวยซ้ายด้วยนะครับทีต่อทีดูว่าไวกว่านะครับทีต่อทีพลิ้วกว่านะครับวันนี้จะเฉือนเอาชนะรุ่นพี่อย่างดีเซลน้อย เหลี่ยมธนวัฒน์ครับหรือว่าดีเซลน้อยสอดำเนินไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการครับออกชอบไปที่โฟกัสแอสสันป่าตองนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆนะครับชอบที่สุดในรายการครับผมชอบไปที่คู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่เจ้าสิงห์สอโชคมีชัยครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่านะครับเตะพับเตะขานะครับอาวุธหลากหลายนะครับทางด้านของเพชรสังวานในวันนี้ต้องเป็นฝ่ายที่ลงทุนนะครับต้นๆนี้มองว่ารับไปก่อนนะครับทีต่อทีดูช้ากว่านะสำหรับเพชรสังวานนะครับก็ชอบไปที่สิงห์สอโชคมีชัยค่ายมวยสอโชคมีชัยครับช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มดีมากนะสำหรับเจ้าสิงห์นะครับ ก็ชอบที่สุดในรายการครับออกชอบไปที่สิงห์สอโชคมีชัยครับจะเอาชนะทางของเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่13พฤศจิกายนครับ2565นะครับจากเวทีมวยช่อง7สีนะครับก็ยังเป็นการจัดการแข่งขันในระบบปิดเช่นเคยครับสำหรับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ